Rayongwittayakom ชนนิยมชื่นชมสัมพันธ์ ของไทยสุราข่าวขวัญสถาบันเกิดเกียรติศักดิ์ศรี วินัยการกีฬาเราล้ำหน้าทั่วในชาตรี นักเรียนเป็นหนึ่งไฟดีสามัคคีมีพร้อมชื่นตา สัญลักษณ์น้ำเงินเหลืองอารามเพิ่มความงามให้นามเลิศค่า ที่คำฟันนักจิตปัญญาสมาอาภาเถิดในชีวัน Rayongwittayakom เราชื่นชมภูมิใจสร้างสรรค์ ของเราหน้าผูกพันสถาบันเราดี
ดูดูบนอัฒจันทร์ดูบนอัฒจันทร์ ไม่ใช่สวยเฉพาะรีเดอร์ อัฒจันทร์ก็สวยเห็นไหม
เพื่อศักดิ์ศรีที่ประเสริฐเพื่อบูชา
อ้าวเสียงดังหน่อย
ที่พักน้อมนำนำให้มัน นักที่มันปัญญาสมาภา ไม่มีแสงสว่างใดเปรียบปัญญา นี่แหละนะเป็นความหมายใช้ร่วมกัน
ถ่ายรูปได้นะครับคุณพ่อคุณแม่เข้าไปถ่ายใกล้ๆได้นะครับ
เรา
ผู้ปกครองเข้าไปถ่ายใกล้ๆได้เลยไม่ว่า
ระลึก จะเชิดช
ตอนนี้พิธีเราเสร็จแล้ว
ูในส ถาบัน
พิธีเราเสร็จแล้วไม่เกะกะใครแล้ว
ชาติและศาสนา
ไปถ่าย
กษัตริย์นั้น
ลูกลูกหลานเราใกล้ๆได้
จะยึดมั่นรักร่วมกันสืบไป
เกียรติเรานี้ชาติไปในทั่วลา อยู่นำหน้าดุจคบเพลิงสว่างไสว พวกเรานี้สามัคคีที่ดวงใจ เกียรติวินัยไม่ให้ใครมาย่ำยี
ครับคุณครูทุกท่านนะครับอาหารกลางวันนะครับที่โรงอาหารคุณครูอาหารวันที่โรงอาหาร
แสงส่องให้ระยองของราศี Rayongwit มันทำแต่ความดี เพื่อศักดิ์ศรีที่ประเสริฐเพื่อบู
คุณครูครับคุณครูทุกท่านเลยบุคลากรของโรงเรียนทุกท่านนะครับทานอาหารที่โรงอาหารได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แล้วก็นักเรียนที่จะมาช่วยในการแข่งขันกีฬานะครับก็ไปทานอาหารได้ก่อนเลยนะครับเราจะได้มาเตรียมตัวเป็นกรรมการ นะครับช่วยงานกีฬาของ สถานศึกษา อ๋อเหรอ
เรา
โอ้โห
ระลึก
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อยู
ถ่ายที่อื่นบ้างก็ได้นะ
่ จะเชิดชูในสถาบัน ชาติและศาสนากษัตริย์นั้น จะยึดมั่นรักร่วมกันสืบไป
เกียรติเรานี้กระจรไปในทั่วลา อยู่นำหน้าจุดคบเพลิงสว่างไสว พวกเรานี้สามัคคีที่ดวงใจ เกียรติวินัยไม่ให้ใครมาย่ำยี
ค้างไว้ค้างไว้จะถ่ายรูปจะถ่ายรูปอ้าวใครจะถ่ายรูปวิ่งถ่ายเร็ว พักก่อนพักก่อนพักพักไปทีละสีไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อทางนู้นจะมาถึงเรานานอ้าวถ่ายรูปสีชมพู
ติดด้วยสีเขียวติดตามด้วยสีชมพู
สีเขียวสีเขียว
ตามด้วย
สีเขียว
สีม่วงสีแดงออก
สีเขียวตามมาแล้ว
หนึ่งร้อยเมตรผ่านไปหนึ่งร้อยเมตรผ่านไป
ว้าว
เอาละครับ
สีเขียวสีชมพูสีเหลืองครับสีม่วง
ยังตามติดกันอยู่ ผ่านไปแล้วสอง
สีม่วงที่สี่
สีเขียว
สีแดง โอ้โห สีแดงที่โหลครับพอนี้
สีม่วงไล่เข้าไปไล่เข้าไปอย่าทิ้งก้าวยาวๆก้าวยาวๆครับหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายสีชมพูยังนำอยู่
ผลพวงมาเดี๋ยวหมูดมาแล้ว
ทางตรงสีชมพูนำอยู่แซงขึ้นไปสีม่วงเบียดขึ้นไปสีม่วงเบียดขึ้นไปสีม่วงเร็วเร็วสีชมพูสีชมพูใหญ่เลยสีชมพูใหญ่เลยก้าวยาวๆก้าวยาวๆ
สีม่วงนำมา สีม่วง สีม่วง
โอ้โห
สีม่วง สีม่วงนับเร็วเลย
อ่าไล่กันไปเลยเข้าเส้นชัยเรียบร้อยแล้ว
เยโด
วิ่งสี่ร้อยเมตรชายอายุสิบห้าปีชุดที่สอง
ผ่านไปแล้วครับชุดหนึ่ง
มามาจุดเจ็ด
สี่สี่เจ็ด
สีฟ้า
อ่า ช่องสี่สี่เจ็ดช่องอ๋อช่อง
เอาละครับปล่อยตัวออกไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการแข่งขัน สี่ร้อย เมตรหญิงอายุ สิบห้า ปี รอบคัดเลือกคนที่สอง ผ่านไปแล้ว ห้าสิบเมตรโอ้โห นำริ้วมาเลยนำริ้วมาเลย
สีอะไรนำสีไม่นำ
หนึ่งร้อยเมตรผ่านไปสีฟ้านำอยู่ตามติดมาด้วยสีม่วงติดตามมาด้วยสีเขียวมาติดมาด้วยสีชมพูสีเหลืองและสีแดง
โอ้โห
ไปเบียดกันไป ก้าวยาวๆก้าวยาวๆใจแข็งแรงแรงตามที่สอนไว้ตามที่สอนไว้โอ้โห สองร้อยเมตรกำลังจะผ่านไปสองร้อยเมตรกำลังจะผ่านไปสีฟ้าเริ่มแผ่วสีฟ้าเริ่มแผ่วสีม่วงแซงขึ้นไปสีม่วงแซงขึ้นไปสีม่วงแซงแล้วเป็นเกียร์สองเป็นเกียร์สามแซงขึ้นไปเลยสีม่วงนำอยู่สีม่วงนำอยู่สีเขียวตามติดไป
Violet taking a lead now.
สีชมพูหนึ่งร้อยเมตรหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายทางตรงตรงตรงนั้นเดียวแซงกันไปแซงกันไป
Yeah. อ้าวนี่พ้นพ้นแล้วเสียหมูแล้วฮะ
แผ่วแผ่วสองเกียร์
นะ
กองเชียร์ดังไปกองเชียร์ดังไปสีม่วงเริ่มแผ่ว
เออ
สีชมพู
Violet
ยาว
Violet begin Twitter
ไปที่สอง
begin Twitter
เบียดเข้าไปเบียดเข้าไปเร็วเร็วสีเขียวสีเขียวไล่เข้าไปเออไล่เข้าไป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 
Moralizer
ไล่เข้าไป
is near the finish now. Yeah! First, first, Violet second,
อ้าว
pink and blue, and blue is the third.
ไรไม่เป็นไร แต่ปฐมพยาบาลของเรามีเข้าเส้นชัยไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการแข่งขันวิ่งสี่ร้อย
เห็นเปล่าสีแดงเพื่อนหนูพี่อู
เมตรหญิงอายุ สิบห้าปี
สีสามสีอะไร
รอบคัดเลือกชุด
ฮะ
สีสามสีอะไร
ที่สอง
สีแดง
โอ้โห
เอ้ยสีแดงเนี่ยเออ
มันมากเลยทีเดียว
red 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 is the third in the this combination.
กองเชียร์เงียบค่ะแล้วนักกีฬาจะมีกำลังใจได้อย่างไร
อืม
เออเวลาวิ่งผ่านหน้าอัฒจันทร์ของเราก็เชียร์เข้าไปดังๆ
อย่างที่ได้บอกแล้ว ต้องเชียร์ต้องให้กำลังใจ
โอ้เร็วมาก Set. On your mark. On your mark. Set.
ปล่อยตัวออกมาเรียบร้อยแล้วสำหรับการแข่งขัน
Go.
สี่ร้อย เมตรชายอายุ สิบแปด ปีรอบคัดเลือกคู่ที่หนึ่งรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่นี่มาแล้วโอ้โห
รุ่นใหญ่อะ อาทิตย์จิ๋มนำไปก่อนนะ
เขียวสีเขียวเบียด
นี่ฮะ
สีเขียวเบียดกับสีแดงเบียดกันไปเบียดกันไปหาที่สุด
นะพี่ซันของเราอะ ไอ้ไฟเบอร์โต้กูไว้ใจมึง
ไปแข่งกันไปอ่าหนึ่งร้อยเมตรผ่านไปเข้าสู่โค้งสองแล้วนะสีเขียวเริ่มนำเลยเลย
อ่า
เขียวเริ่มนำเลย
ไอ้เหี้ยซันแม่งว่ายไปถึงไหนเลยวะไอ้เหี้ยเออ
แดง เอาสีแดงเบียดขึ้นไปสีม่วงตามมาสีเขียวไล่ไป
เอา
มาตามติด
ไหวไหม
สีชมพู
เอ้า
ไปสีเหลืองสีเหลือง
โอ้โห
ไป
เอาที่เขาแต่
สีแดงนำไปแล้วเริ่มแผ่วสีแดงเริ่มแผ่ว
Red take a lead. Blue taking the lead. Blue is leading.
เอ้ย ดูเลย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 ทำกันแล้วไล่กันไปไล่กันไปเบียดเบียดเบียด
เอ้ย
เบียดกันไปเบียดกันไปเบียดกันไป
เออ
เข้าเส้นชัยเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
And Violet to the first.
มัน เหลือเกินนะครับโอ้โหแข่งวิ่งเนี่ยเวลาเราดูทีไรอัดทุกทีอัดทุกครั้ง
We are forty.
นี่ขนาดรอบคัดเลือกนะครับรอบคัดเลือก
Four. We are forty.
เดี๋ยว
On your mark. Set.
อ่า ลงมาเสร็จ
เอาละครับปล่อยตัวออกไปเรียบร้อยแล้วสี่ร้อยเมตรชายอายุสิบแปดปี
อ้าว นี่
รอบคัดเลือกคู่ที่สอง
เราจะมาดูรุ่นใหญ่รุ่นที่สอง
อ่า
อาจารย์ชัยดู
อ่า
ดูทันไหม
โอ้โห เอาหัวนำเรียกมาเปลี่ยนไปด้วยสีม่วง
เอา
สีฟ้าสีแดงสีชมพู
สีม่วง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 
สีเหลืองปิดท้าย
สีม่วงสีเหลืองจะปิดท้ายเลยโล
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
แถว
โลโลแม่โล
มาแล้ว
เอาแล้ว
ใส่ขึ้นไป
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ใส่ขึ้นไป
นั่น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 
รอสีม่วงมีสีเหลือง้วิ่งตามสีม่วงมีสี
โอ เอา
วิ่งตามเออตามเราไปตามเราไป
เอา
นิดเดียวนิดเดียวหนึ่งร้อยเมตรสุดท้าย
นี่
Violet is now taking a lead.
เอาแล้วเอาแล้ว
What should we do?
โอ้
เดี๋ยวไล่เราไปเดี๋ยวไล่เราไป
Keep cheering. Don't let him by.
เออ เอาละสีแดงสีแดงมีโอกาสเบียดสีแดงมีโอกาสเบียดเบียดขึ้นไปเบียดขึ้นไป
เอา เอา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เอาสีแดงเบียดสีเหลืองเบียด เฮ้ย โอ้
ใช่
แม่ เห็นไหม มีการเบียดมีการแซงในช่วงอึดใจสุดท้ายด้วย
Third, Violet,
ไม่ได้
second, set, third,
เขามีการเปลี่ยนเกียร์
pink.
อ่าเกียร์สองเป็นเกียร์สามอ่า
บางคนวิ่งเกียร์เดียว
อ่า อ่าเกียร์เดียวแพ้ เออมันต้องมีเร่งมีผ่อน
นี่
แต่ผ่อนมากก็เข้าเส้นชัยทีหลังเลยนะ
อ๋อ อ๋ออ๋อเมื่อสักครู่เนี่ยเราคุยกันถึงแม่สีและยังคุยไม่จบเลยไปค้างกันไว้ที่สีแดงเดี๋ยวสีแดงกับสีฟ้าจะน้อยใจ
เออ ครับ อ๋อ โอ้ย
สีแดงเป็นใครแม่สี
สีแดง
คุณครูฤทัย
ผมมองมองอยู่อยู่ไหนเนาะสี
อยู่ไหนเนาะ
ฟ้าสูงสูง
อ่า